ด่วนผู้ต้องสงสัยเปิดปากอุ้มน้องจีน่าปล่อยปากถ้ำอ้างสังเวยผีจากกรณีที่น้องจีน่าเด็กวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนที่หายตัวไปช่วงเย็นของวันที่ห้ากันยายนในขณะที่เล่นกับแมวอยู่หน้าบ้านในพื้นที่บ้านห้วยฝักดาบอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่โดยเจ้าหน้าที่ระดมปูพรมตามหาตัวแต่ก็ยังไม่พบเนื่องจากอุปสรรคสำคัญคือสภาพพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่กลางหุบเขาตามบ้านเรือนที่มีรกร้างต้นไม้และป่าทึบโดยล่าสุดวันที่แปดกันยายนหกสี่ตำรวจได้นำกำลังลงพื้นที่นำตัวนายเสี่ยวแรงงานชาวเมียนมาและเป็นผู้ต้องสงสัยไปชี้จุดนำตัวของน้องจีน่าไปปล่อยบนดอยเพื่อเร่งค้นหาน้องจีน่าเป็นการด่วนโดยคาดว่าน่าจะมีชีวิตอยู่ภายหลังสอบเค้นนานหลายชั่วโมงช่วงกลางดึกที่ผ่านมาจนนายเสี่ยวยอมรับสารภาพอ้างว่ามีเจ้าป่าเจ้าเขาบอกให้อุ้มน้องจีน่าไปสังเวยผีถ้ำจึงอุ้มไปส่งบริเวณปากถ้ำบนดอยห่างจากบ้านเด็กประมาณสามกิโลเมตรแต่นายเสี่ยวอ้างว่าไม่ได้ทำร้ายหรือฆ่าน้องจีน่าเพียงเอาไปส่งแล้วก้มกราบปากถ้ำก่อนจะกลับลงมาที่หมู่บ้านเบื้องต้นได้รายงานผู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่แล้วพร้อมสั่งการให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเดินทางมาร่วมตรวจสอบสนับสนุนการค้นหาน้องจีน่าอย่างเร่งด่วน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ